สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาพูดถึงเรื่องของ Business Model Canvas กันค่ะ ซึ่ง Business Model Canvas เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์และออกแบบโมเดลธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Business Model Canvas มีด้วยกัน เก้า องค์ประกอบค่ะ ที่จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นภาพรวมของธุรกิจได้แบบครบวงจร และเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น วันนี้เราจะพามาใช้ของ
อย่างตัวอย่าง
McDonald's กันค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะว่า Business Model Canvas มีด้วยกันทั้งหมด เก้า องค์ประกอบค่ะ ซึ่งทั้ง เก้า องค์ประกอบนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้เราวิเคราะห์และออกแบบโมเดลทางธุรกิจได้ค่ะ เราก็มาเริ่มที่องค์ประกอบแรกกันเลยค่ะ องค์ประกอบแรก Key Partnerships พันธมิตรหลัก ก็คือเราต้องดูว่าบุคคลหรือองค์กรไหนที่ทางธุรกิจสามารถร่วมมือได้แล้วก็สร้างมูลค่าได้ค่ะ และเราจะร่วมมือกับใครบ้างนะเพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ อย่างทาง McDonald's เองก็มีพันธมิตรหลักอย่างเช่น Suppliers ค่ะ อย่าง McDonald's ก็เลือกใช้ Tyson Foods นะคะ เป็น Supplier ในการส่งเนื้อไก่มาให้ค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักของการทำอาหารค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Franchisees นะคะ ก็คือเจ้าของแฟรนไชส์ที่ดำเนินธุรกิจในแต่ละพื้นที่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Technology Partners นะคะ ซึ่ง McDonald's เองก็เลือกใช้ Google หรือ ไอ บี เอ็ม ในการช่วยพัฒนาแอปพลิเคชันและ เอ ไอ ค่ะ อีก Key Partner ก็คือ Delivery Platforms ค่ะ ซึ่งจะใช้ Grab หรือ Foodpanda ในการส่งอาหารค่ะ ต่อมาองค์ประกอบที่ สอง Key Activities หรือกิจกรรมหลัก ก็คือว่าจะเป็นกิจกรรมที่จำเป็นสำหรับการดำเนินการทางธุรกิจค่ะ แล้วเราก็ต้องมาคิดดูว่าธุรกิจของเราจะมีการดำเนินการงานหลักอะไรบ้าง อย่าง McDonald's เองก็มีกิจกรรมหลักได้แก่ Food Production and Service ค่ะ ก็คือการที่ต้องเตรียมและให้บริการอาหาร Franchise Management เป็นการบริหารจัดการแฟรนไชส์ค่ะ Marketing and Branding เป็นการทำแคมเปญทางโฆษณาหรือโปรโมชั่นค่ะ อย่างที่เราเห็นได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน แล้วก็โฆษณาทีวีค่ะ Supply Chain Management ก็คือการดูแลคุณภาพวัตถุดิบและต้นทุนค่ะ มาต่อกันที่องค์ประกอบที่ สาม Value Proposition ก็คือจะดูว่าธุรกิจนำเสนอคุณค่าอะไรให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ แล้วทำไมลูกค้าถึงต้องเลือกใช้สินค้าหรือบริการของ McDonald's ค่ะ McDonald's เองก็มี Value Proposition ดังนี้ค่ะ Fast and Convenient ก็คืออาหารที่สามารถเสิร์ฟได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ ต่อมาก็อย่างที่คุ้นหูคุ้นตากันค่ะ Affordable Price จะเป็นราคาที่ถูกและเข้าถึงง่ายค่ะ Consistent Quality ก็คือรสชาติและเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะไปสาขาไหนค่ะ Family Friendly ก็คือจะมีเมนูสำหรับเด็กและมีพื้นที่เล่นค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Local Adaptation ค่ะ จะเป็นการปรับเมนูให้เข้ากับทางวัฒนธรรมแต่ละประเทศค่ะ อย่างของประเทศไทยเองนะคะ ก็จะมีข้าวแม็กไก่ค่ะ องค์ประกอบที่ สี่ Customer Relationship เป็นวิธีที่ธุรกิจสร้างและรักษาความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าให้อยู่ด้วยกันไปอย่างยาวนานค่ะ และเราจะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้อย่างไรบ้าง อย่างของ McDonald's เองก็สามารถสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ผ่านทาง Loyalty Programs ค่ะ อย่างที่เราได้เห็นกันในแอปพลิเคชันของ McDonald's ก็จะเป็นคูปองส่วนลดค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Personalized Marketing จะมีการแนะนำเมนูตามพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าค่ะ Social Media Engagement ก็จะมีการบอกโปรโมชั่นและกิจกรรมผ่านทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Customer Feedback System ค่ะ อย่างเช่นการที่ให้คะแนนหลังใช้บริการค่ะ องค์ประกอบที่ ห้า Customer Segments ก็คือการที่ระบุว่าใครคือลูกค้าของเรา หรือใครคือกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจของเราค่ะ ซึ่งธุรกิจเองก็ต้องให้ความสำคัญมากค่ะ อย่างทาง McDonald's เองก็มีลูกค้าหลากหลายกลุ่มค่ะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าหลักของ McDonald's ก็ได้แก่ คนวัยทำงานที่ต้องการอาหารที่ด่วนและสะดวกค่ะ ครอบครัวก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวที่มองหาร้านอาหารที่เป็นมิตรกับเด็กค่ะ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการอาหารที่คุ้นเคยในต่างประเทศ และวัยรุ่นและนักศึกษาที่ต้องการพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็นั่งสังสรรค์ด้วยกันค่ะ องค์ประกอบที่ หก Key Resource ทรัพยากรหลัก ก็คือจะเป็นทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการดำเนินการธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ อย่าง McDonald's เองก็มีทรัพยากรหลักดังนี้ค่ะ Brand and Reputation ค่ะ ก็คือชื่อเสียงที่แข็งแกร่งทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าไปทางไหนหรือประเทศไหนของโลก คนก็จะรู้จัก McDonald's ค่ะ Real Estate ก็คือที่ดินและทำเลทองทั่วโลกค่ะ จะเป็นพื้นที่ที่คนจะสัญจรไปมาค่ะ Supply Chain and Logistics ค่ะ ก็คือเครือข่าย Supply Chain ที่มีประสิทธิภาพในการขนส่งค่ะ Technology and Innovation ระบบสั่งอาหารอัตโนมัติค่ะ หรือจะเป็น เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าค่ะ องค์ประกอบที่ เจ็ด Channels หรือช่องทางเข้าถึงลูกค้าค่ะ ซึ่งจะเป็นวิธีการที่ธุรกิจใช้ในการเข้าถึงและติดต่อกับลูกค้าค่ะ แล้วเราจะสามารถใช้ช่องทางไหนได้บ้างนะ McDonald's เองก็มีวิธีที่เข้าถึงลูกค้าได้หลากหลายค่ะ ก็คือมีช่องทางต่างๆ อย่างเช่น ร้านสาขาค่ะ หรือจะเป็น Physical Store ค่ะ ที่มีสาขาอยู่ด้วยกันทั่วโลกค่ะ Drive Thru ค่ะ ก็คือจะเป็นช่องทางสำหรับลูกค้าที่ต้องการการซื้ออาหารที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ ต่อมาจะเป็น Delivery Service ค่ะ อาจจะเป็นการผ่านทาง Grab หรือว่า Food Panda หรือเจ้าต่างๆ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Self Service Kiosk ค่ะ จะเป็นการสั่งอาหารผ่านจอสัมผัสในร้านค่ะ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Mobile App and Website ค่ะ จะเป็นช่องทางที่สามารถบอกโปรโมชั่นแล้วก็สั่งอาหารออนไลน์ได้ผ่านทาง Mobile App หรือเว็บไซต์ค่ะ Cost Structure หรือโครงสร้างต้นทุน ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยจะเป็นรายจ่าย หรือว่าจะเป็นต้นทุนที่ทางธุรกิจหลักของธุรกิจต้องรับผิดชอบค่ะ โดยในส่วนของ Cost Structure ของทาง McDonald's เองเนี่ย ก็จะมีต้นทุนหลักได้แก่ ค่าวัตถุดิบค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นเนื้อ ขนมปัง น้ำมันทอด หรือว่าผักสดค่ะ ต่อมาก็จะเป็นค่าแรงพนักงานค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยจะเป็นพนักงานทั้งในร้าน หรือว่าจะเป็นพนักงานในส่วนของสำนักงานใหญ่ค่ะ ต่อมาต้นทุนก็คือค่าโฆษณาและการตลาดค่ะ อาจจะเป็นทางแคมเปญที่ได้ออกมาค่ะ เช่นชุด Happy Meal ค่ะ ต่อมาจะเป็นค่ารักษาบำรุงอุปกรณ์ในสาขาค่ะ และสุดท้ายองค์ประกอบที่ เก้า Revenue Streams ค่ะ จะเป็นรายได้ที่ทางธุรกิจเองเนี่ยสร้างรายได้จากสินค้าหรือบริการเองค่ะ ซึ่งทาง McDonald's เองก็มีแหล่งรายได้ด้วยกันดังนี้ค่ะ รายได้จากการขายอาหารและเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย หรือว่าน้ำอัดลมค่ะ ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์อย่างที่เขาเรียกกันว่า franchise fees ค่ะ ค่าเช่าพื้นที่ร้าน อาจจะเป็นร้านที่ McDonald's เองเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ หรือให้แฟรนไชส์เช่าค่ะ ต่อมาจะเป็น Partnerships and Co-branding ค่ะ อย่างเช่นการที่ McDonald's ร่วมมือกับ Coca-Cola หรือ Coke ค่ะ และนี่ก็คือแบบจำลองธุรกิจ หรือ Business Model Canvas ของทาง McDonald's ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าแต่ละองค์ประกอบทั้ง เก้า เนี่ยก็ล้วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการสร้างธุรกิจขึ้นมาค่ะ ทำให้เราสามารถเข้าใจธุรกิจของตัวเองได้อย่างครบถ้วนค่ะ และถ้าหากว่าเราเองเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเนี่ย เราก็ควรที่จะลองสร้างแบบจำลองธุรกิจของตัวเองขึ้นมาก่อนค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังในวันนี้ค่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ